ผู้ที่บวชเรียนเข้ามาใน พระพุทธศาสนา ก็ได้อาศัย ความมีชีวิตในความเป็นอยู่ จากปัจจัยสี่ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงประทานอนุญาตไว้ แก่พวกภิกษุผู้มี ศีลดี ไม่ได้ให้ไว้กับผู้มีศีลชั่ว เรามองเห็นถึงผลของกรรม ในปัจจุบันนี้ ถ้าเราเป็นคนที่ <coughs> มีความรู้สึกนึกคิด ก้าวทันโลก ก็จะเห็นชัดๆรู้ชัดๆว่าความเสื่อม ความเจริญนั้นเกิดจาก อะไร ความเสื่อมเกิดจากอะไร การวัด ถึงแม้แต่ว่า ในอำเภอเรานี่ก็เหมือนกัน ที่ตั้งมานาน <coughs> อย่างวัดไกลๆนี่ นานแล้ววันนั้น เมื่ออาจารย์อายุจะ80 ปีอยู่แล้ว วัดนั้นมีมาเก่าแก่นานเป็นร้อยปีแล้ว แต่ โบสถ์ก็ยัง เสาเก่านั่นแหละเปลี่ยนหลังคานิดหน่อย ไอ้พื้นของโบสถ์ที่เทปูนไว้ก็ แท่นภายในก็ยังเหมือนเก่า เทเพิ่มข้างนอกอีกหน่อย พระที่ปั้นไว้ ตั้งแต่ครั้งหลวงพ่อท่านยังอยู่ สององค์ ก็ท่านปั้นเองโยมที่บ้านช่วย ก็ยังอยู่เท่านั้น ไม่มีขวากั้นพระโบสถ์ แล้วก็พระที่นี้ก็ไม่พอ5 รูปที่จะรับกฐิน ก็ความเสื่อมนี้ก็เกิดจากพระ คือตั้งแต่หลวงพ่อท่านอยู่แล้วเดิมท่านดี แต่ตอนหลังให้ท่าน แพ้ต่ออำนาจกิเลส ต่อตัณหาราคะ แล้วมันก็ตกต่ำเสื่อมตั้งแต่นั้น ท่านก็ต้อง สึกออกไปอยู่ไม่ได้ไม่มีคนทำบุญ ก็ถูกคดีแล้วก็ขึ้นไม่รอด ใครจะมาอยู่ที่นั่นมาทำอย่างไรอย่างไร ก็ขึ้นไม่รอด มันก็เป็นเรื่องที่ว่าที่โบราณจะเรียกว่าอาถรรพ์อาถรรพ์ คือความชั่วมาครอบงำ ถ้าไม่รู้จักวิธีถอนให้ถูกต้อง ใครพวกไอ้พวก อสุรกายพวกเปรตพวกเหล่านี้มันชอบ อาศัย มันคอยทำลายไม่คนทำบุญ เพราะว่า เป็นที่สบอารมณ์ของมัน ของพวกมารทั้งหลาย ดังนั้นในการที่ จะทำความเจริญ ศีลจึงเป็นสิ่งสำคัญก็ สำคัญมาก ถ้าเราเข้าใจลึกซึ้ง แล้ว เหมือนที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่า ตัวตาย ดีกว่าศีลขาด กล่าวอย่างนี้ กล่าวตรงไปตรงมา คือว่าเราจำเป็น แต่ไม่ยอมขาดศีล เช่นเขา จะฆ่าเรานี่ เราไม่ยอมสู้ เมื่อจำเป็นเขาก็ฆ่า เราตัวเราตาย แต่เราไม่ตกนรก ถ้าเราไปฆ่าเขาเข้าเราก็ตกนรก อันนี้ผู้ที่ฆ่าเรา ก็เขาก็ตกนรก นั่นที่เรียกว่าตัวตายดีกว่าศีลขาด เรายอมลงไปอย่างนี้ได้ การรักษาศีล ความมีอินทรีย์สังวร ตาหูจมูกลิ้นกายใจ ไอ้ลิ้นนั้นนอกจากรสรับรสอาหารแล้วก็เกี่ยวกับพูดคำพูดด้วย นี่ เราคำว่าอินทรีย์สังวร คำว่าสังวรก็คือให้ระมัดระวัง ในอินทรีย์ห้า อินทรีย์หกด้วยครับคือใจถ้าอินทรีย์หก อินทรีย์ห้าตัดใจออก เรารู้จัก ใช้ใจของเราให้เป็น ด้วยสติ ก็เคยบอกสรุปไว้ให้ว่า สตินั้นมันคุมจิต ที่จิตจะคิดนึกอะไรถ้ามีสติอยู่แล้ว สติมันรู้ เพราะไอ้ตัวปัญญานั้น มันอยู่คู่กันกับสติที่เรียกว่าสติปัญญา การรู้ดีรู้ชั่วรู้บุญรู้บาปปัญญาเป็นผู้รู้ แต่สติเป็นผู้ระลึกได้รู้ก่อน รับก่อน เมื่อสติรับไปแล้ว ปัญญาก็รับต่อไป ไตร่ตรอง ด้วยเหตุด้วยผล ว่าควรหรือไม่ควรทำ การคนที่มีสติ อย่างที่พระพุทธเจ้า จัดไว้ว่า พระ ขีณาสพเจ้า คำว่าขีณาสพ คือหมายถึงพระอรหันต์ขีณาสพ เป็นผู้หมดกิเลส พระขีณาสพเจ้า เป็นผู้มีราตรี อันยาวนาน อันนี้ ถ้าเราฟังอย่างโลก ว่ามันมืดอยู่ตลอดเวลา ราตรีอันยาวนาน พระพุทธเจ้าอยู่ในที่มืด พระอรหันต์เจ้าอยู่ในที่มืดตลอดเวลา ไม่ใช่ แต่อย่างนั้นผิด คือมืดมันมาไม่ถึงยังอีกนานถึงมาถึง คือไม่มา ขึ้นชื่อว่าพระอรหันต์พระขีณาสพแล้ว เพราะท่านไม่มีความง่วงนอน ตอนนิวรณ์ถีนมิทธะนั้น ท่านตัดตาสิ้นเชิง <coughs> ก่อนที่จะบรรลุธรรม <coughs> เมื่อท่านมีสติ แม้หลับอยู่ก็มีสติ อะไรกระทบนิดเดียวก็รู้สึกตื่นทันที เพียงแต่ใครขึ้นไปย่องไปเงียบๆก็ตื่นทันทีรู้ทันที มันกระทบได้ อันนี้เมื่อสติของเรา มัน จ้าอยู่ตลอดเวลา อินทรีย์ของเราก็สังวรได้ ตาหูจมูกลิ้นกายใจ เพราะมันเกิดขึ้นที่ไหนสติก็รู้ทั้งนั้น <coughs> พอบรรลุธรรม แล้ว <coughs> ที่ยัง ใหม่ๆ คือยังไม่รู้จัก การหลับ <coughs> การนอนหลับ มีกี่อย่าง การนอนหลับของปุถุชน มีอย่างเดียว หลับแล้วก็ <coughs> หมดสติอะไรหมดสัญญาหมดไม่มีอะไรเหลือ การหลับของพระอรหันต์ มีสองอย่าง หลับอย่าง ปล่อยสติ อย่างหนึ่ง หลับอย่างมีสติอย่าง หลับอย่างมีสตินี้ อยู่ที่คุณธรรมของโพชฌงค์ มันหลับ แต่มันแจ้งอยู่ตลอด หลับตาอย่างนั้นแหละมันแจ้ง แต่ลืมตามาดูก็แจ้ง แต่เราอยากจะนอนหลับ พอเราใช้ให้หลับ เมื่อใช้ให้หลับ 2-3 ครั้ง สัญญาต่างๆมันก็ดับหมด สังขารวิญญาณดับหมด กายดับก่อนรูปดับก่อน รูปดับ มันปล่อยคือมันปล่อยกาย จังหวะที่หลับนั่น คือคนที่ตื่น กายของเราเนี่ยเกร็งอยู่ตลอดเวลา ตอนที่มันหลับ คือสัมปชัญญะ ขาดไม่มีแล้ว ความรู้ตัวลอย ตอนปล่อยกายในกายมันตกวูบ มีความรู้สึก ตกวูบ แล้วก็หลับ แล้วก็ตอนหลับนั้น เมื่อเรานอนหลับอย่างวิธีที่สองคือมีสติอยู่ มันได้ยินหมด หายใจลมหายใจเข้าหายใจออกได้ยินเป็นเสียง ไอ้หัวใจที่ฉีดโลหิตไปเลี้ยงร่างกายนี้ก็ได้ยินเป็นเสียง ในกะโหลกศีรษะเราที่มันสมองมันเคลื่อนไหว ก็ได้ยินเสียง กะโหลกศีรษะเนี่ยมันประสานกันเป็นตะเข็บตะเข็บ หลายส่วนซึ่งประกอบเป็นกะโหลกศีรษะ ป้องกันมันสมอง ไอ้กระดูกระหว่างหัวต่อของมันที่ประสานคล้ายกับบาดเนี่ย มันขยับเขยื้อนกันได้ดัง กรอบแกรบกรอบแกรบ ในกระเพาะอาหาร ที่มันย่อยอาหารได้ยินชัด ที่ความเคลื่อนไหว ความเขย่าของกระเพาะอาหารความ อาหารที่มันเปลี่ยนแปลงรูปมันถูกกวนถูก กระตุ้นถูก อะไรต่างๆดังน่าเกลียดมาก ได้ยินหมด จิ้งจกตกลงมาดังเหมือนใครเอาไม้ท่อนใหญ่ตีพื้นตอนนั้น รับได้หมด อันนั้น การหลับนั้นกายหลับ แต่สติไม่หลับ จึงมีอาเรียนยาวนาน ปรานั้น อันนี้ก็เหมือนกัน ถ้าใครไม่พยายามจริงๆมันจับไม่ได้จับหลับ ถ้าใครจับหลับได้ เอาลองมาบอกอาจารย์ จะให้รางวัล ตั้งรางวัลเลย ไม่เคยตั้งรางวัลสักที เพราะอะไรที่จับไม่ได้ เพราะเวลาจะนอนแล้วก็ อยากจะนอนนะ มันจะอ่อนเพลียมั่งอะไรมั่ง กิเลสมันว่า อยากจะหลับเดี๋ยวพักเดียวให้หลับเร็วๆแล้วไปจับอะไรมันหรอก สติมันตกลงได้อย่างนั้นแล้ว เนี่ยทางรางวัลที่30บอกจับหลับถ้าใครจับหลับได้ ก็จับฝันได้ จับตัวฝันได้ เมื่อจับตัวฝันได้ ก็จับตัวตื่นได้ นี่ทั้งหลับทั้งฝันทั้งตื่นจับไม่ได้เลย ถ้าผู้มีฌานสี่นี้ก็จับได้ ก็บอกไว้ให้หมดแล้วนี่ว่า ก่อนที่มันจะหลับ อีก กายมันจะพัก มันหายใจ ตอนแรกสั้นบ้างยาวบ้างไม่แน่นอน แต่ตอนที่มันใกล้จะหลับ การหายใจเข้าหายใจออกมันหายใจเกือบสม่ำเสมอเกือบเท่าทั้งเข้าทั้งออก ในเมื่อเรานอน ถูกอิริยาบถไม่ใช่นอนคว่ำหรือนอนหงาย นอนตะแคงขวา อาจารย์ก็เสียดายเหมือนกันแล้วมาก่อนแต่ว่า พระครูอาจารย์ท่านสอนว่าจับหลับ ท่านก็ไม่บอกว่าทำอย่างไร จับหลับให้ได้ ท่านสอนตอนนั้นจับตื่นให้ได้ไอ้เรื่องจับฝันไม่ได้สอน แต่ว่าอาจารย์เมื่อจับหลับได้ก็จับฝันได้ จับฝันไม่ยาก ก็ มันเหมือนกับจับหลับ แต่ ปล่อยสติอยู่ เราอย่านอนในฌาน ถ้ามันจะท่องเที่ยว ไปแล้วก็ มันออกจากตัวเราเนี่ยเป็นตัวไป เหมือนเราทุกอย่าง แต่ที่เห็นมาทุกครั้งมันไม่นุ่งผ้า ไป ตัวเปลือย <coughs> หายวับไปเลย หายวับเรากำหนดสติตาม เดี๋ยวก็ไปพบ ที่เคยไปพบ ไปดูนั่งดูหนัง ยืนดูหนังตะลุง นั่นแหละ เพราะ ที่เราไปเห็นอย่างนั้นแหละวิญญาณไปเห็นอย่างนั้น แล้วก็เอามาพอเราตื่นเราก็จำได้ ฝันเราไปดูหนังตะลุงดูภาพยนตร์เอามาเล่า และไอ้ความฝันนั้นมันจะมันติดต่อเรื่องเดียวกันมันเอาเรื่องหลายเรื่องมาต่อกันแล้วแต่มันจะเที่ยวไป ถ้าฝันเรื่องใดติดต่อกันจนจบเป็นสุบินนิมิต มัน เป็นพวกญาติ จับฝัน แล้ว พอเราเห็นอย่างนี้ถ้าเราเฉยๆไม่น้อมนึกอะไรนะ มันก็เฉยอยู่นั่น พอเราน้อมนึกปั๊บอ๋ออยู่นี่เองแป๊บเดียวมันเข้าทันทีเข้าตัวเราทันทีไม่รู้เข้าทางไหน ทางทวารทั้งเก้านั่นแหละ เป็นอย่างนั้น ถ้าทีนี้อาจารย์จับหลับ ที่นอนขณะนอนธรรมดา ไอ้พวกเราที่นั่งในละขวัญมี นั่งขวัญ คือตอนที่ว่าจิตตกภวังค์ แล้วไม่คมจิตใจดีที่มันไปตั้งบึ๊บแจ้งจ้า ตอนนั้นแหละตอนมัวมัวนะ มัวมัวแล้วเห็นนั่นแหละภวังคจิต จำได้บ้างจำไม่ได้บ้างนั่นแหละตอนนั้นเราวิญญาณไป เที่ยว เฮ้ยอาจารย์ไปปล่อยทดลอง ปล่อยสติเรื่อยๆนั่งกรรมฐาน ที่ได้เห็นว่ามันหนีไปได้ เมื่อก่อนบันไดอยู่ทางซ้ายมือ นั่งแล้ว เห็นมันออกปุ๊บ ไปจากร่าง มันลงไปบันได แล้วมันยังเหลียวมาตัวเหลียวมาที่เราอีกนะ มันเหลียวมาอ๋อมันหนีเที่ยว นี่จำได้อย่างนี้นี่เป็นธรรมที่สำคัญนะละเอียดนะ ไม่เห็นตำราเล่มไหนเขียนสักที ไม่เห็นหลวงพ่อไหนเขียนสักที อ่านมามากแล้ว โลกที่คนพ้นโลกหรืออริยะ มัง พระอภิญญาอะไรก็สมาธิก็ไม่มีนะ เวลาพินิหารดี ไอ้จับหลับจับตื่นจับฝัน ถ้าใครทำได้สตินั้นแข็งพอ ข้อสำคัญที่สุด ตัวอุปสรรคก็ ตัวอยากนอนเป็นตัวอุปสรรค เพราะเราไปนอนมันดึก คราวนี้ก็ คิดว่าถ้าพักผ่อนไม่พอมันจะเหนื่อยอย่างนั้นอย่างนี้จะทำให้ร่างกาย ไม่สมบูรณ์แข็งแรง ไม่จริง ก็ พระอรหันต์ที่มีอายุ ยืน160 ปี ท่านไม่หลับไม่หลับไม่นอนเลย60-80 ปี ตั้งแต่บวช พระราธาพรหม จึงนิพพาน ยืนเดินนั่ง นอนไม่มี กระดูกสันหลังของท่านไม่เคยแปะไม่เคยใจอะไรตั้งแต่บวช ทำไมจึงไม่ตาย เกิดเรื่องมาก ความที่จิตของเรา มีอุปาทานกับโลกติดอยู่ ทั้งการที่เราจะไขว่คว้าหาธรรม มีการชี้แนะมีการสอน ถ้าเราไม่ประพฤติไม่ปฏิบัติไม่ทำตามเราก็ไม่รู้ แล้วก็ไม่ใช่ว่าทำตามหนเดียวแล้วมันจะรู้ อาจจะใช้เวลา5 หน 10 หน 20 หนถึง100 หนก็ได้ จนกว่าจะจับได้ เพราะสติปัญญาของคนเรานั้น มันไม่เท่าเทียมกัน <coughs> มันอยู่ลึกอยู่ตื้นกว่ากัน ผู้ที่มีบุญวาสนานั้น ปัญญาย่อมเร็วมี ว่าเรียกว่ามีเชา มีไหวพริบ มันทำได้ง่าย คือที่แสดงธรรมอะไร คือการกระทำนี้อาจารย์กระทำมาแล้วกระทำจนชินเคยจนรู้จักจัดแล้ว ก็ปล่อยไม่ทำอีกไม่ต้องไปจับมัน คราวนี้มันตอนปัญหาตอนหลัง ก็ว่า จิตแห่งการศึกษาธรรมะเราหมดแล้ว ไอ้เรื่องนอนฝันแบบนั้นไม่มี นอนหลับมันก็หลับไปแล้ว การนิมิตขึ้นมาเมื่อไหร่มันก็ รู้ทันที เป็นสวินนิมิต กึ่ง สมาธินิมิตคือตื่นแล้ว แต่ยังไม่ลุกยังไม่ ลืมตา ที่มันนิมิต คนที่หลับสนิทถึงปุถุชนนี่ไม่มีใครฝันหรอกไม่ฝัน ตรงที่เพิ่งหลับเพิ่งตื่นนะเรียกว่าภวังค์ หลับหลับตื่นตื่นจะหลับ ตื่นอยู่แต่จะหลับตรงนั้นแหละ ก็ที่เรานั่งสมาธิก็ต้องเข้าไปทางนั้นแหละ คราวนี้ที่มันไปตั้งได้ เรานั่งอยู่นิ่งอย่างนี้ พอที่มันถึงที่มันจะสว่างก็รู้สึกว่าจิตละเอียด สัญญาเกือบจะลืมอะไรอย่างนี้ แล้วมันเกิด ปุ๊บเดียว กายเหยียดแจ้งจ้า ข้ามไปสมาธิข้ามภวังคจิตได้ เป็นฌานเป็นสมาธิ ถ้าข้ามไม่ได้ก็ ลง คอตก จดอก หรือ หัวโขกพื้น หรือไม่ก็มือตีพื้น <coughs> ตกภวังค์หรือที่นั่งนั่งนั่งแล้ว เรานั่งจิตสงบดี ที่เพราะ มันกึกกัน กระตุกนั่นแหละภวังค์ขาดเอา สติขาด จึงตกภวังค์ พอมันกึกก็ตื่นอีก แล้วก็พอปล่อยไปมันก็ถ้าสติคุมไม่แน่นก็อีกอ่ะอย่างนั้นแหละ ที่มันกระตุก นั่นว่าจิตตกภวังค์ จบเลย